เรื่องเน่าๆขององค์กรตำรวจไม่ได้มีแค่นี้ นี่ไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับหลายๆกรณี กี่รายที่ต้องเสียชีวิตแล้วถูกให้ตายแบบอื่น อย่างเช่นผูกคอตายในห้องขังบ้าง ติดเชื้อในกระแสเลือดบ้าง อย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ถูกฆ่าด้วยมือของตำรวจเองมีกี่ราย มันเยอะแยะมากมาย แพะในคุกก็เยอะแยะมากมาย ตำรวจดีๆก็มี วันนี้เราก็จะมาเซฟตำรวจที่เขาปล่อยคลิป ตำรวจดีอะมี แต่เขาไม่มีอำนาจ ไอ้พวกที่มีอำนาจก็ดันเป็นพวกเหี้ยๆทั้งนั้น ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขู่รีดไถชาวบ้าน ประชาชนตาดำๆธรรมดานะ มันก็รวมหัวกันทั้งชั้นนั้นชั้นนี้นั่นแหละ ในกรณีไอ้เนี่ย ไอ้โจ้เนี่ย แล้วก็เพื่อนร่วมทีมของมันที่ฆ่าผู้ต้องหานี่มันไม่ใช่ซ้อมทรมาน มันตั้งใจให้ตายเลย มันชัดเจนอยู่แล้วคลิป ฝากโต้ถึงทนายบางคนที่บอกว่าการปล่อยคลิปทำให้เสียคดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้ผู้ต้องหาหนี ไม่จริง ถ้าไม่มีการปล่อยคลิปออกมา เรื่องนี้เงียบแน่นอน ไอ้คนที่เขามีหลักฐานหรือเห็น จะต้องถูกปิดปาก และเรื่องนี้ก็ถูกเงียบไป เพราะเหมือนมันสั่งให้หมอเขียนว่าเขาตายด้วยการช็อกจากการเสพยาบ้า นี่คือการสร้างอำนาจ สร้างความเป็นมาเฟียให้กับองค์กร ซึ่งมันมียาวนานมากๆ เราจะต้องปฏิรูป ไม่ใช่ให้ไอ้สุเทพมันปฏิรูปแล้วมาเหี้ยหนักกว่าเดิมในยุคนี้ ในยุคของประยุทธ์ที่มันหนักกว่าเดิม ถ้าไอ้โจ้มันดีจริง มันไม่หนีคดีหรอก มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย มันหนีคดีตอนนี้มันต้องมามอบตัว แต่ตอนนี้มันยังไม่มอบตัว ถ้ามันไม่จำนนหรือโดนจับจริงๆอ่ะ แล้วไม่ต้องแกล้งบอกมามอบตัว เพราะตอนนี้เขาตามล่ามึงอยู่ โทษควรจะเป็นโทษประหารด้วย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อตำรวจคนอื่นๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องการซ้อมรีดไถเงิน เรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนี่เยอะแยะมากมาย แทบทุกอย่างเลย ไอ้เรื่องเหี้ยๆในสังคมประเทศไทย บ่อนการพนัน ค้าประเวณีนะ รีดไถ ส่วยต่างๆ พวกค้ายาบ้าอะไรต่างๆ เกี่ยวหมดแหละ ถ้าไอ้นี่ยอมจ่าย 2 ล้านมันก็รอด แล้วก็กลับไปขายยาบ้าเหมือนเดิม และมันก็ต้องส่งส่วยให้ไอ้โจ้อยู่ตลอดทุก 2 ล้าน 2 ล้าน มันจะเป็นแบบนี้แหละ ยาเสพติดก็ไม่เคยหมดไป จับได้ให้ตังค์มันก็ปล่อย แต่บังเอิญว่าไอ้นี่ไม่ยอมให้ มันไม่ยอมให้ 2 ล้าน มันก็เลยถูกฆ่า ถูกซ้อมแบบเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ซ้อมทรมาน ไอ้นี่มันโกรธ มันโมโหที่มันไม่ได้เงิน 2 ล้าน แล้วมันปิดถุงขนาดนั้น มันปิดชั้นหนึ่งจะไม่หายใจเลย มึงปิดอีกสองชั้น แล้วก็รัดคอเขา ตีเขาอีก นี่มึงคือตั้งใจให้ตาย ต้องโทษประหารเท่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อตำรวจคนอื่น มันต้องปฏิรูป ปฏิรูปทั้งประเทศเลย มันไม่ใช่แค่องค์กรตำรวจ เพราะมันมีอำนาจมาตั้งแต่ทหาร มีอำนาจตั้งแต่คนปกครองประเทศแล้ว นี่คือประเทศไทยจะอยู่ยังไง ตำรวจแทรกแซงทุกอย่าง คนดีๆ อยู่ไม่ได้ เพราะมีแต่พวกไอ้เหี้ยๆ เนี่ย ที่มันมีอำนาจ มันถึงคราวหรือยังที่จะต้องให้ตำรวจเนี่ยเป็นของประชาชนจริงๆ ไม่ใช่ตำรวจเป็นของพวกมัน แล้วประชาชนตาดำๆ ต้องถูกโยนความผิดมาเป็นแพะบ้าง คดีต่างๆ ถ้าเป็นลูกเกี่ยวกับคนที่มีสีมีเส้นมีสาย มึงจับแพะมาอย่างไว หลักทงหลักฐานกล้องเสียหมด ไม่มี มีแต่สิ่งที่มึงมี มึงจะยัดคดีกับใครก็ได้ หลักฐานมึงมีอะไรก็ได้ มึงทำได้หมด นี่คือองค์กรของตำรวจนะ ยกตัวอย่าง FC เคยมาเล่าให้ฟัง <coughs> ว่าไอ้เงินกู้นอกระบบก็ของตำรวจ เกี่ยวข้องทั้งนั้น พอเขาไม่จ่ายก็มากระทืบเขา มีอำนาจ เพราะอะไร มันก็เกี่ยวข้องกับคนในราชการ ยันเมียยันญาติพี่น้องก็ทำเรื่องนี้ โดยใช้อำนาจของความเป็นตำรวจในครอบครัว ยกตัวอย่างของเพื่อน FC ที่โดนมา รถที่เขายังจ่ายไฟแนนซ์อยู่ ยังติดไฟแนนซ์อยู่ แล้วเขาลำบากเรื่องเงิน ไอ้นี่ก็มาเสนอ เมียตำรวจคนหนึ่งก็มาเสนอ ว่าเอารถน่ะมาประกันแล้วเขาจะเอาเงินให้ แล้วต้องจ่ายภายใน 3 เดือนถึงจะเอารถคืนได้ คนนั้นก็ทำ FC ของขนุนคนนี้ก็ทำ แต่ปรากฏว่าไม่มีเงินไปให้ ขอผ่อนแค่ 10 วัน จะเอาเงินมาให้ มันไม่ยอม มันจะเอารถอย่างเดียว มันไม่ยอมเอาเงิน รถคันนั้นน่ะ รถตั้งหลายแสน แต่มันให้เงินไม่กี่หมื่น มันบอกมันไม่เอาเงิน มันจะเอารถ แล้วไฟแนนซ์ติดไฟแนนซ์ด้วย ไฟแนนซ์ก็มาตาม ก็ไม่กล้าเอาเรื่องกับคนนี้ และไม่กล้าแจ้งไฟแนนซ์ ไม่กล้าแจ้งตำรวจ เพราะมันเป็นเมียของตำรวจ นี่คือมาเฟียในองค์กรในประเทศไทย ก็อยู่ในเครื่องแบบนี่แหละ ใช้อำนาจของความเป็นตำรวจ ใช้อำนาจของการถือกฎหมายในมือ มาข่มเหงประชาชนและมาหากินกับประชาชน มารีดไถกับประชาชน ยาเสพติดมันไม่หมดไปหรอก ถ้าตราบใดพ่อค้ายาเสพติดจ่ายส่วยให้มันตลอด ถ้าไม่จ่ายก็โดนแบบเนี้ย ถ้าจ่ายก็รอด แล้วก็ยังค้ายาเสพติดไปเรื่อยๆ นะ การค้าประเวณีก็เกี่ยวกับตำรวจตั้งแต่สมัยวิกตอเรียแล้ว ใครเกี่ยวข้องก็สมยศไง ตอนนี้ก็ลอยนวลไง เงินอยู่ในบัญชีก็อ้างว่ายืมเข้ามาคืนไปแล้ว ก็จบเรื่อง ง่ายไหมอะ นะ ถ้าไม่มีคลิปวิดีโอยืนยัน มันก็รอดแบบนี้แหละ โชคดีไปหลายราย หลายรายเนี่ย รอดเพราะไม่มีวิดีโอยืนยัน แต่รอบนี้มีวิดีโอชัดเจนไปไม่รอด โดนตัดหางปล่อยวัดบอกไม่ใช่ลูกเขยนะ ลองบอกว่าเป็นลูกเขยแล้วไปช่วยดิ มึงอะชิบหายทั้งตระกูลแน่นอนน่ะ เชื่อกู มันต้องบอกไว้ก่อน ตัดหางปล่อยวัดไว้ก่อน เพราะตอนนี้มันดิ้นไม่หลุดแล้วนะ โทษต้องประหารอย่างเดียว เพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่าง เจ้าหน้าที่ทำผิดซะเอง ลงโทษให้หนัก เข้าใจไหม